เท้าออกนะคะ อิงใช้เครื่องมือแพทย์ตัดคมมาก นิดเดียวค่ะ เรามาครึ่งทางแล้วค่ะ อีกสิบเปอร์เซ็นต์เสร็จค่ะ
เจ็บมาก อ่า
โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ แต่เสร็จแล้ว ตอนนี้เราจะเอาขึ้น พร้อมแล้วค่อยบอกก็ได้
สักครู่นะครับ
อะไรนะจ๊ะ
สักครู่
ได้ค่ะ อิงขอดูหน่อยนะ โอ้ อันใหญ่อยู่นะเนี่ย
อ่า
อ่ะ
อันนี้จะเจ็บระดับไหนนะจ๊ะ
ตอน เมื่อกี้เจ็บระดับไหน
ก็ สิบสองแปด
อืม พอๆกัน ใช่ มันจะเป็นปุ๊บ อืม
อันนี้คืองัดขึ้นเฉยๆใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ งั้นคือก็เสร็จแล้ว
โอเค
เนี่ย อิงให้ดูเลย อิงไม่ได้ตัดแบบ รุนแรงที่จะมีแผลนะ พยายาม save ลูกค้าอยู่ค่ะ อิงเข้าใจแต่ละคนไม่เหมือนกัน อ่า บางคนอยากได้แบบปุ๊บปั๊บรับโชค ได้บอกได้เลย อันนั้นยิ่งดี แต่เนี้ยแหละ อิงเข้าใจถึงคนที่โดนตัดกับคนที่ดูมันไม่เหมือนกันนะ คนที่โดนตัดค่อยๆทำนะ ใจเย็นๆนะ ช่างนะ
นี่คือขออนุญาต
ดูสิได้ดูได้เลย
หนูหนูจะงัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยิ่งช้ายิ่งยาชายิ่งหมดค่ะ
อันนี้คือมันหลุดหลุด หลุดออกเลยยังครับอันนี้ยังไม่หลุดใช่ไหม
อะไรหลุดคะ
หมายถึงโคนมัน
โคนมัน โคนมัน
ก็
เราตัดไปถึง ถึงที่นู่นแล้วค่ะ ถึงแมทริกแล้วค่ะ แค่นี้เราก็ออก
โอเค
โอเคเนาะ โอเค คือตัดได้เลยใช่ไหมจ๊ะ นิดนึงนะคะ อิงขอหา ตำแหน่งนับหนึ่งสองสาม อือหือ ฮึบ โอเค เรียบร้อยค่ะ ใหญ่มากนะ จริงๆ อ่ะ มาดูจ้ะ ใหญ่ไม่ใหญ่
กำปูน้อยครับ
เต็มเล็บเลย
อยากเห็นมาก
อยาก
อยากเห็นช็อตนี้มานานแล้ว
อยากเห็นหน้าน้องเขาใช่ไหม
อันนี้คืออยู่มันมัน
แง่ง
มันอยู่มันอยู่ตรงไหนของทรง
มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ จึ๊บ จึ๊บ
อืม โอเคครับ
เดี๋ยวอิงถ่ายรูปให้ยิ้มนะคะ เอายิ้มจริงๆเลย <laughs> เอ็นดู
ไม่เจ็บแล้วฮะ ยิ้มได้แล้ว
เอากลับบ้านไหม เป็น first aid ของอเมริกานะคะ ฆ่าเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ค่ะ ฆ่าเชื้อโรคกันก่อน มาทำที่นี่ ไม่ต้องกลัวค่ะ อิงมียา นิดนึงค่ะ อันนี้เป็น first aid เหมือนกันค่ะ ตัวนี้เป็นยาแก้ปวดค่ะ เช็คอีกรอบหนึ่ง พยักหน้าโล่งขึ้นใช่ไหมคะ
โอเคไม่เคืองแต่ว่ามันมันจะเจ็บเจ็บแผล
มันจะมีเจ็บแผลแป๊บๆ ใช่ แต่ว่าอ่ะอิงบีบแรง ไม่เคือง อีกสักครู่ อีกสักพักหนึ่งมันจะดีขึ้นนะคะ หนึ่งชั่วโมง สามชั่วโมง ห้าชั่วโมงจะดีขึ้นตามลำดับเรื่อยๆ พี่ได้ไปดูน้องยูได้เลยค่ะ น้องยูดูทีวี